ไลฟ์นี้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะทุกคน อันนี้ก็ผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีนะคะ เหลืออีกประมาณสิบสามนาทีนะคะ อยู่ดุนๆน้ำกันเด้อจ้ะ อยู่นานๆได้ไหม นานๆจะได้เจอสักที เอากินเขาไปน้ำร้องเพลงไปน้ำ เขาบอกว่ากินเขาไปน้ำร้องเพลงไปน้ำเดี๋ยวผัวเฒ่า จีหลอนะคะจีหลอขัวเอา ขัวแบบบ้านๆนะคะ อาหารอีสานบ้านเฮานะคะ แมงเอ้ยจีหลอนะคะ กำลังอันยิบจีหลอแต่ว่าสิว่าอันแมงจีนูนนะคะ อันนี้ก็เอาขี้ออกหมดแล้วนะคะ จะเอาแต่ขามันออก กระปึก นี่กระปีกมันออกนะคะทุกคน เดี๋ยวแล้ว
อืม
เดี๋ยวไว้อะ
<laughs>
อันนี้แมงจีนูนแมงจีนูนนี่กิน หมดเลยนะคะ กินทั้งตัวมันเลยนะคะ
แล้วเหมือนจานดูเนาะ อ่าเรียกจาดา อิ่มแล้วเด้ออิ่มแล้ว
<laughs>
เออ ไป
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวจะให้เบิ่งอันนี้ดีกว่า แมงจีนูนนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ แกงเห็ดค่ะ มาเด้อค่ะทุกคน กล้วยนี่ก็กล้วยในสวนเจ้าของนะคะ สุกแบบธรรมชาติบ่ต้องไปบ่มนะคะ สุกคาต้น